วันนี้คุณริชี่จะมาสรุปสาระสำคัญที่เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเลยของคำสอนของพุทธะที่แท้จริง สองพันหกร้อย ปี นั่นก็คือ หนึ่ง ท่านสอนให้เรารู้วิธีสลายความทุกข์ดับความทุกข์ในระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่เพื่อนๆ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้เลยด้วยการทำอานาปานสติมีสติรู้ลมหายใจ สอง นอกจากที่ท่านสอนวิธีสลายความทุกข์แล้ว ท่านยังสอนวิธีสร้างความสุขความเจริญด้วยนะเพื่อนๆ นี่แหละคำสอนพุทธะที่แท้จริงมีแบบมีบอกแบบนี้เพื่อนๆเคยรู้หรือเปล่า ซึ่งมันมีอยู่จริงก็คืออย่างเช่นอะไรท่านสอนการสร้างเหตุแห่งความสมปรารถนา ก็คืออะไรทุกคนจะต้องมีศรัทธาศีลจาคะปัญญา สี่ข้อนี้วันหลังครูชี่จะมาขยายความ อยากจะสวยก็มีวิธีมีวิธีคือต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธ มีใครว่าอะไรก็คืออย่าไปโกรธเขาอย่าไปหน้าบึ้งหน้าตึงตรงนี้ทำให้ทำให้ไม่สวยก็คืออย่าไปเป็นผู้มักโกรธหรืออย่าไปอาฆาตแค้นพยาบาทใคร ก็มีตรงนี้ สามข้อสามนี่คือสำคัญที่สุดท่านสอนให้เราเนี่ย พัฒนาตนให้เป็นอริยะให้ได้ในชาตินี้ใช้เวลาในช่วงชีวิตร้อยปีที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยแหละเพื่อนๆพัฒนาตนให้เป็นอริยะให้ได้เพื่ออะไรเพื่อหลังจากที่เราตายเนี่ยจะได้ไม่ต้องไปลงนรกอบายภูมิตรงนี้คือหัวใจสำคัญที่สุดเพื่อนๆแล้วเราเนี่ยต้องใช้เวลาในการพัฒนาในระหว่างที่เรามีชีวิตอยู่ดังนั้น การที่เราเนี่ย จะต้องเป็นอริยะให้ได้เนี่ย